ภายหลังมีผู้แจ้งเบาะแสว่าพบเห็นหญิงวัยกลางคน ผิวเหลือง ผมยาว พูดภาษากลาง รูปร่างมีน้ำมีนวล ชื่อลำดวนกุญชรชัย ปรากฏตัวหน้าร้านซ่อมจักรยานยนต์แห่งหนึ่งบริเวณหาดใหญ่ใน ของช่วงบ่ายวันที่ 11 พฤษภาคม 2555 อันเป็นผลสืบเนื่องจากผู้ฟังรายการแลบ้านแลเมือง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ FM 88 MHz ได้แจ้งเรื่องราวคนหายผ่านทางรายการเมื่อ 4 วันก่อน ผู้ฟังที่แจ้งเรื่องราวในวันนั้น คือบุตรสาวของลำดวน โดยเบาะแสเดียวที่ทราบในขณะนั้นก็คือ แม่ของเธอมีอาการผิดปกติทางสมอง ก่อนหน้านี้เดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย และพบว่ามีอาการผิดปกติเลยนำตัวกลับมาพักที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในหาดใหญ่ ก่อนลำดวนจะหายตัวไป ซึ่งเธออยากจะเจอแม่และพาตัวแม่กลับบ้าน นี่คือเสียงในวันออกอากาศ ผ่านรายการแลบ้านแลเมือง เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 เวลา 16:15 น.ซึ่งวาทิตทองสุขเป็นผู้ดำเนินรายการ และเปิดรับสายออกอากาศสดทันทีที่มีการติดต่อเข้ามา
สวัสดีค่ะ
ครับ ตามหาคุณแม่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
ครับเรื่องเป็นยังไงครับคุณจุฑามาศเล่านิดหนึ่ง
พอดีว่าแม่ดิฉันนี่ไปทำงานอยู่ฝั่งมาเลเซียค่ะคือเข้าปีที่สองแล้ว
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ เมื่อช่วงเดือนเมษาค่ะ3 อาทิตย์หลังนี้คือคุณแม่ดิฉันมีอาการเหมือน มีโรคประสาททางจิตอะค่ะ
ครับ
แบบว่าแกจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งกลัวคนร้ายแกแล้วไม่ยอมพูดคุยกับใครอะค่ะ
ครับ
ชอบอยู่ที่เงียบๆคนเดียว
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนของแกเห็นว่าอาการไม่ดีแล้วก็เลยพากลับมาที่ฝั่งไทย
ครับ
ค่ะแล้วพอมาถึงฝั่งไทยที่หาดใหญ่ ในคืนวันที่2ของเดือนพฤษภาคมอะค่ะช่วง 4 ทุ่มกว่าๆ
ครับ อืม
ก็เปิดห้องให้อยู่กันที่เบิร์ดแมนชั่นด้านหลังของซอยวาไรตี้ ที่ขายตั๋วรถทัวร์ค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนนะครับพักอยู่ที่ เฟิร์ส
เบิร์ดแมนชั่นนะคะด้านหลังของ
เฟิร์ส
วาไรตี้ที่ขายรถตั๋วรถทัวร์ค่ะ
อ๋อด้านหลังบริษัทวาไรตี้ที่ขายรถทัวร์นั่นใช่ไหมครับอืมๆ
ใช่ใช่จ้ะนะคะ
ครับ ครับปกตินี่แม่อยู่ที่จังหวัด
แม่หนูเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกอะค่ะภูมิลำเนาเดิมแต่ตอนนี้แกมาซื้อบ้านอยู่ที่กรุงเทพ
พิษณุ ครับ ครับ
แถวประเวศอะค่ะอยู่ได้หลายปีแล้วแล้วตอนนี้แม่ก็มาทำงานของมาเลเซียกับเพื่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
และเมื่อมีผู้พบลำดวนในสภาพอย่างที่เห็น ผิวหนังมีจ้ำแดงๆ คล้ายถูกรอยแมลงกัดต่อย หรือแพ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับผิวหนัง ไม่สวมรองเท้า สวมเสื้อโปโลสีส้ม และกางเกงขาสั้นสีดำ นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์เป็นผู้ให้นั่งรออยู่บริเวณดังกล่าว ป้าแจ้วขวัญชัย แฟนรายการแลบ้านแลเมือง ผู้แจ้งเบาะแสคนแรกแก่เจ้าหน้าที่บอกว่า ตนเองเดินทางมาซ่อมจักรยานยนต์ที่ร้านแห่งนี้และเกิดฝนตกทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ได้เห็นหญิงคนนี้ยืนตากฝนไม่ยอมเข้ามาหลบข้างในเลยผิดสังเกต
มาจากวัดหาดใหญ่ในมาซ่อมรถเสร็จแล้วก็เห็นก็ยืนตากฝนอยู่ แล้วก็ฟ้าก็แลบร้องอยู่ก็ป้าก็ถามเจ้าของร้าน ว่าใครเขาบอกว่ามานั่งตรงนี้เมื่อคืนแล้ว ป้าก็ตะโกนถามเขาก็ฝนตก <laughs> ป้าตะโกนถามว่า น้องน้องชื่อลำดวนไหมเขาบอกว่าใช่
ไม่รู้ว่าใครนึกว่าคนอื่น
ข่าวป้า
นึกว่าคนแถวนี้มานั่งนึกว่าขายน้ำยาตากลมมานั่งร้อนๆ
หลายวันแล้วเหรอประมาณกี่วันประมาณ
หลายวันแล้ว 3-4 วันแล้ว
3-4 วันแล้ว
ก็เหมือนที่ป้าเจ้บอกกันเลย
เขาไม่ยอมไปอ่ะ
พ่อแกตายแล้วผมฟังรายการมาโอเมื่อกี้ผมเจอผมอ๋อใช่ มันแปลกๆเมื่อกี้ที่ป้าเจ้แกโทรไปผมก็นั่งฟังทุกวันเลย
ป้าเจจะเข้าไปคุยกับเขา
ภายหลังเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาตรวจสอบก็ได้เข้าเจรจาทันทีแต่เจ้าตัวกลับแสดงอาการเคร่งเครียดและมีท่าทีไม่พอใจรวมทั้งต่อว่าเจ้าหน้าที่เมื่อสถานการณ์ไม่ดีขึ้นทีมงานรายการแลบ้านแลเมืองได้ติดต่อกลับไปยังบุตรสาวเจ้าของเรื่องเพื่อให้พูดจาเกลี้ยกล่อมแม่ของเธอแต่กลับโดนผู้เป็นแม่ปฏิเสธอย่างสิ้นเยื่อใยโดยอ้างว่าจะขอคุยกับผู้เป็นพ่อเพียงคนเดียวต่อมาทราบจากลูกสาวว่าพ่อของลำดวนหรือคุณตาของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปกว่า 20 ปีแล้ว
ก็เจรจา
เจรจาก่อนเป็นขั้น
เจรจาก่อน เพื่อหว่านล้อมพูดยังไงก็ได้คือให้เขาไปกับเราให้ได้
ความพยายามเกลี้ยกล่อมลำดวนใช้ระยะเวลากว่า 3 ชั่วโมงด้วยบรรยากาศรายรอบที่เป็นแหล่งชุมชนตลาดอากาศร้อนแดดออกหลังฝนตกเธอเริ่มออกอาการหงุดหงิดถือเก้าอี้เดินหนีห่างจากเจ้าหน้าที่ออกไปนั่งคนเดียวพูดเพียงว่าจะรอพบพ่อพ่อมาหาเธอที่นี่ทุกวัน การเจรจาได้เกิดขึ้น 3 ครั้งแต่ไม่เป็นผลสำเร็จเจ้าหน้าที่ตกลงกันว่าจะให้นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการมาเจรจาเกลี้ยกล่อมก่อนจะนำเธอไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาเพื่อบำบัดและดูแลใกล้ชิดโดยแพทย์ต่อไป ฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพสมปราชญ์สวคนทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน